สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้ววันนี้อ้อยก็มีสินเชื่อถูกกฎหมาย สินเชื่อเพื่อสวัสดิการพนักงาน หน่วยงานเอกชน สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับช่อง สินเชื่อ เงินกู้ เงินด่วน วันนี้อ้อยก็มีสินเชื่อทางธนาคารออมสินนะคะ เป็นสวัสดิการพนักงานหน่วยงานเอกชน ไม่ต้องมีคนค้ำ กู้ได้สูงสุด ห้าแสน บาท เพื่อนๆที่สนใจลองฟังรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะ สินเชื่อตัวนี้เพิ่งประกาศมาวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสินเชื่อเพื่อสวัสดิการหน่วยงานเอกชน ธนาคารออมสินเนี่ยเพิ่งได้ปล่อยสินเชื่อสดๆร้อนๆเลยค่ะ จุดเด่นนะคะเพื่อการอุปโภคบริโภค หรือเพื่อนำไปใช้ชำระหนี้สินรายย่อยประเภทอื่น รายละเอียดนะคะจำนวนเงินให้กู้ กรณีไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน ให้กู้ไม่เกิน ห้าแสน บาท อายุงานไม่เกิน สอง ปี ให้กู้สูงสุด ห้า เท่าของเงินเดือน อายุงานเกิน สอง ปีขึ้นไป ให้กู้สูงสุด สิบ เท่าของเงินเดือน กรณีใช้บุคคลค้ำประกัน ให้กู้ได้ไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท ถ้าอายุงานไม่เกิน สอง ปี ให้กู้สูงสุด สิบ เท่าของเงินเดือน อายุงานเกิน สอง ปี ให้กู้ได้สูงสุด สิบห้า เท่าของเงินเดือน เรามาดูด้านระยะเวลาชำระเงินกู้กันบ้างดีกว่า ไม่เกิน เจ็ด ปีนับตั้งแต่เดือนที่ต้องชำระเงินกู้ และดอกเบี้ยงวดแรกตามที่กำหนดในสัญญา และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมนะคะ ตรงนี้จะเป็น เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเรามาดูคุณสมบัติเพื่อนๆที่สนใจจะกู้นะคะ ต้องมีคุณสมบัติ หนึ่ง เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานเอกชน ทำบันทึกข้อตกลงกับธนาคารออมสินส่วนกลาง สอง มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน หกสิบ ปี สาม มีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก เดือน ยกเว้นกรณีไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน มีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ปี สี่ มีเงินเดือนต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ห้า ไม่สามารถกู้ร่วมได้ หก เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของทางธนาคาร ถ้าเพื่อนๆที่สนใจสามารถสมัครได้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน หรือโทรสอบถามทางธนาคาร หรือสาขาใกล้บ้าน สมัครผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ของทางธนาคารออมสิน และพิมพ์หาสินเชื่อเพื่อสวัสดิการพนักงานหน่วยงานเอกชน เราก็จะเจอสินเชื่อนะคะ สามารถกดคำนวณยอดเงินวงเงิน แล้วก็ตัววงเงินผ่อนชำระได้ด้วย อันนี้จะเป็นแค่เพียงคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ในส่วนของว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่อาจจะต้องเป็นในส่วนของพนักงานอนุมัติให้เราอีกทีนึง ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกู้และผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ